สวัสดีครับลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะ
สวัสดีครับ ครับผม
เป็นไงบ้างครับไฟท์ที่สองกับ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series
ก็รอลุ้นวันนี้ครับว่าจะได้เข้ารอบสี่คนสุดท้ายหรือเปล่า
อืมสสองไฟต์เอ่อสองไฟท์ที่ผ่านมาเรามีกี่แต้มครับ
ผมต่อยแค่ไฟต์เดียวครับ
อ๋อไฟท์เดียวอันนี้ไฟท์สอง
ใช่ครับ
ว่าเรามามาเสริมแทนอ่า
ฟุกน้อยครับ
ฟุกน้อย
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ฟุกน้อยก็แพ้ไป
ใช่ครับ
เรามาไฟท์ที่แล้วก็ชนะบัวเขียว
ใช่ครับผม
ไฟท์นี้เป็นไฟท์สุดท้ายของรอบแรก
ใช่ครับ
ถ้าชนะก็เข้ารอบเลย
ก็ต้องลุ้นอีกครับเพราะคะแนน
ว่าว่าใครจะชนะน็อกใครจะโดนน็อกอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องลุ้นถ้าจะเข้ารอบต้องลุ้นบัวเขียวแพ้ครับ
อืมเพราะบัวเขียวก่อนหน้านี้เขาก็มีแต้ม
ครับ
แล้วเราหลายคนก็มองว่าเป็นตัวเต็งเลย แต่ว่าวันนี้ต้อง
มัน มันก็
ชนะอย่างเดียวไม่พอต้องลุ้นบรรยากาศหลายๆอย่าง
ใช่ครับแต่วันนี้เปลี่ยนคู่ชกอีกครับคู่ชกคนเก่า
อืม
ถ้าได้ต่อยคู่ชกคนเก่าก็มีโอกาสเข้ารอบครับถ้าเรามีน็อกนี่นะแต่นี่คือเปลี่ยนคู่ชกใหม่ครับ
อืม คู่ชกคนคนใหม่นี้แข็งแข็งกว่าเดิมหรือว่า
ก็ ดู YouTube ก็ก็ต่อยคนไทยหลายคนครับ
อืมเขาเคยต่อยใครบ้างเราพอทราบไหม
ผมดู YouTube เมื่อวานก็ต่อยพี่เพชรสมุย
โอ้ก็ต่อยกับ
ต่อยตัวดีๆหลายคนอยู่ครับ
เมืองไทยที่พอมีชื่อก็ต่อยหลายคนเลย
ใช่ครับ
แล้วเราเราเตรียมเกมเตรียมแผน หวังไหมที่จะเข้าทะลุ ถึงรอบตัดเชือกครับ
ก็ต้องหวังครับต้อง ต้องเอาให้น็อกอะครับ
อืมกับสถานการณ์ตอนตอนนี้มันก็ห้าสิบห้าสิบนะ
ใช่ครับมันต้องอยู่ที่วาสนาครับ
ชนะแล้ว อืมชนะเขาแล้วก็ยังไม่พอต้องไปลุ้น
ลุ้นอีกครับ
คู่ชกเรารู้ลุ้นคนอื่นว่าจะให้แพ้น็อกหรือว่าอย่าให้โดนน็อกอะไรต่างๆกดดันพอสมควรเลย
ใช่ครับ ใช่ครับกดดันครับ
กับกับหลายคนที่มองว่าเราเป็นตัวเต็งอะตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ถ้าได้เข้าตั้งแต่รอบแรกอะก็มีโอกาสเพราะเราได้ต่อยอันนี้คือเราเข้ารอบ
เขาเรามาต่อยไฟท์ที่สองแล้วใช่ไหม
คือมันมัน มันเสียคะแนนนะครับแล้วทีนี้มันต้องมาลุ้นหลายๆอย่างถ้าได้เข้าตั้งแต่รอบแรกโอกาสมัน
อืม โอกาสว่าง่ายเงินล้านนี่น่าจะไม่ได้ไปไหนแต่ว่าเสียดายเรามาไฟท์ที่สองแล้ว
มันก็ ใช่ ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ฟุกน้อยเขาก็ชกไว้ก็ฟอร์มสะดุดแพ้ไป
ใช่ครับ
ทำให้แต้มมันหายของเราที่มาชกในในรอบต่อมานี่มันหายไป
ใช่ ก็เหมือนตอนนี้แต้ม ยังน้อยกว่าเขาอยู่ครับ
อืมก็เหมือนว่าเหมือนรอบนี้ก็เหมือนว่าไฟต์แรกเหมือนกับว่าฟอร์มเราแพ้ไปเลยประมาณนั้น
ใช่ครับ
แล้วคู่ชกเราเรา ได้ศึกษาเกมมาชกยังไงบ้าง
ก็ ดู YouTube ครับมีคนส่งให้ดูครับก็
อืมเขาเป็นมวยสไตล์ไหนครับ
ก็มวยบู๊เหมือนกันครับ
อืม หลักๆเลยคือหมัดหมัดไหม
หมัดครับหมัดหนักเลย
แล้วเราเตรียมเกมเตรียมแผนอะไรมาสู้กับ
ก็
น้องมวย
รอบนี้ก็ซ้อมมาดีครับต้องคือต้องหวังด้วยครับต้อง แลกแล้ว
อืมถาม
ถ้าเอาน็อกได้ก็จะรีบเอาน็อกครับ
ก็คือถ้าน็อกได้ก็คือขอมีคะแนนตุนไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ
แล้วกับคะแนนที่ให้ตั้งแต่ยกแรกครับเรามาชกครั้งหนึ่งแล้วมันแตกต่างกับมวยไทยห้ายกยังไงบ้าง
มันก็แตกต่างครับเพราะคะแนนมันเห็นยกต่อยกเลยครับ
อืมยกแรกสิ้นเสียงระฆังนี่ก็รู้เลยว่าเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบ
ใช่ครับ
ตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นกดดันหรือว่าดีไม่ดียังไงบ้างครับ
มัน มันก็มีจุดดีครับคือจุดดีก็แบบ เราได้รู้เลยว่าเราแพ้ชนะต่อแต่ละยกนี่ครับ
อืม อืมแต่ว่าจุดดีจุดจุดดีก็คือได้รู้เลยแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นกันวันนี้ว่า
ใช่
ชนะแล้วก็ต้องลุ้นไว้แวดล้อมว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
ใช่ครับ
น้ำหนักเป็นไงบ้างครับ
ร้อยสามห้าก็สบายสบายครับ
เป็นน้ำหนักเราอยู่แล้วมวยไทยห้ายกช่างเช้าชกเย็นก็ชกน้ำหนักนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
สบายสบายไม่มีปัญหา
สบายสบายครับ
คิดว่าทะลุถึงสี่คนได้ไหมก็ต้องลุ้นนะอย่างที่บอก
ต้องมัน มันคือต่อให้เราชนะได้แต่ถ้า
คู่ชก
คู่ชก
หรือว่าคนอื่น
โบเขียวฟุกเข้าฟุกฟุกชนะเงี้ยเราคือแต้มเราน้อยกว่าเขาครับ
อืม
มันมันบอกไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ลุ้นแค่เราอย่างเดียวลุ้นคนอื่นด้วย
ใช่ถ้าลุ้นแค่ผมว่าชนะแพ้ชนะเข้ารอบนี่คือมันไม่กดดันนะเพราะมันอยู่ที่ตัวเราแต่นี่ต่อให้เราชนะก็ได้แต่ถ้าบัวเขียวฟุกชนะมาเทียสนี้ก็เราก็ตกรอบ
อืมก็เป็นกำลังใจให้ครับฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราในวันพรุ่งนี้หน่อยครับถัง
ก็ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเชียร์นะครับก็เต็มที่ครับไฟนี้ซ้อมมาสมบูรณ์ครับผม
ครับผมขอโชคดีครับผมครับ
ครับครับ